โอเคทุกคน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  นี่ มีเงิน แปดสิบล้านบาท เออนั่นแหละ Power Pool Rocket โว้ หมดเกลี้ยง จะมีเงินลงทุน จะมีเงินลงทุนหรือเปล่าเนี่ย เออ ช่างมันเถอะโอเค ดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับ กลับก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อีกแล้ว เออนั่นแหละ What อะไรวะ เกมนี้เป็นไรวะ เอาไหม วัด เกมนี้ก็แปลกแล้วเออนั่นแหละ แปลกนะทุกคน นี่เป็นยานเก่าจะเปลี่ยนเป็นยานใหม่ ตัวนี้มา มันโคตรทรงพลัง เลย สองสอง โอเค นี่ นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไป โอเคไปเลย วัด เกมโกงนี่หว่า โคตรยาว โอ้โหโหโหโอ้ย ทุกคนทุกคนเลย ว่า กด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  อืม นั่นแหละ โอเคได้แล้วทุกคน ประมาณนี้แหละเอา